สวัสดีครับวันนี้ 4:30 นะครับมาพบกันเราอีกแล้วครับกับช่องโกคูสายปั่นนะครับ ทุกวันเลยนะ 4:30 ก็สำหรับวันนี้นะครับชื่อเกมว่าโชคลาภแห่งคเนศครับเป็นเกมหนึ่งที่แตกโคตรดีครับจากค่าย PG เว็บตรงของเรานั่นเองครับก็ วันนี้ก็เป็นขั้นต่ำบาทหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้เป็นขั้นต่ำ1 บาททุนน้อยก็เล่นได้นะ มีทุนมา 4,000 นะครับสำหรับผม ก็เหมือนเดิมนะครับคือผมจะตั้งเป้าหมายในการเล่นแต่ละครั้งครับว่าได้เท่าไหร่พักได้เท่าไหร่พักอะไรอย่างนี้ฮะก็สำหรับวันนี้ก็1,000 2,000เหมือนเดิมครับบวก1,000 2,000เหมือนเดิมก็พักนะแล้วความเล่นใหม่พรุ่งนี้ เราจะมาดูกันว่า จะแจกไหมแต่ต้องแจกเกมเนี้ยบอกเลยว่าการันตีเลยว่าแจก นะยี่เป็นเว็บตรงด้วยบอกไม่ผิดหวังฮะ ไปเพิ่มไปกันดีกว่า แล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสมัครสมาชิกนะผมปักลิงก์สมัครไว้ตรงคอมเมนต์ด้านล่างนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับสมัคร auto ฝากถอน auto ครับไม่มี ขั้นต่ำการฝากถอนแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่าย ใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วทำรายการด้วยระบบอัตโนมัติด้วย 2-3 วิเงินเข้าแล้วโคตรไว ดูเกมกันดีกว่า สวยได้วายด้วย อ้าวแต่ไม่ได้ใช้นะฮะ scatter เกมนี้ก็4ตัวแล้ว4ตัวเราก็ได้หมุนฟรี8รอบ โอ้ย3ตัว10รอบสุดท้ายครับ เราจะไปเพิ่มเบ็ดเป็น40เอ้ยไม่ได้เทอร์โบนี่หว่าขออนุญาตเทอร์โบนะ เพื่อความไว ไปครับต่อเนื่อง3ตัวอีกแล้ว3ตัวยังบ่อย192 บาทครับสวย10ต่อ ยาวไปยาวไป300ครับ ครับเบาๆเซิร์ฟ ไหนครับ30 รอบแล้วเดี๋ยวกลับมาเป็นเบ็ด40 บาทเหมือนเดิม หมุนไปครับเพลินๆครับ อย่าไปซีเรียสครับเหลือ10 บาทก็ทำให้คุณกลับมา 5-6,000 ได้ ครับได้เวลาลุยได้ผู้ชาย200 200ไปต่อ200ครับ ยาวๆครับยาวๆไป40ยาวๆแล้วตอนนี้ ได้วายสวย บอกแล้วไหลรัวอย่าไปรีบผู้หญิงมาก่อนดิ สวย โอ้ เป็นไงอร่อยแล้วเหลือกี่บาทคุณก็สามารถกลับมาได้ครับ เป็นไงโบนัสธรรมดาแล้วไม่ได้เข้าสปินครับ 2,000 ผู้ชาย เป็นเอนะ ผู้ชาย ได้ผู้หญิง โอ้โห สวยครับ เข้า5 ตัวด้วย ได้สปินบวกไป2นะปกติ4 ตัวก็ได้แล้วนะฮะ มาดูว่าจะแจกไหม โอเค วัว200รู้ไหมรู้ว่าวัวจะมา โอเคไหลๆไปก่อน ได้วายต่อคูณ2ด้วย594ครับ กลับมา 4,000 กว่าแล้ว โอ้โหเสียดาย โอเคได้วาย2ช่องอย่างนี้ยาวๆครับ คูณ18 1,500เฮ้ คูณ2อีก โอ้โห โอ้โหเกินไป 2,300ครับ2รอบสุดท้ายครับได้วายอีกยัง หมกตัน คูณอีกบวก4เอาไม่ได้ใช้นะไอ้เสียดาย เอาสุดท้าย โอเคครับน้องๆครับ 4,300ครับ โอ้โหไปแล้วพักเลยแล้วกันครับมันเกินเป้าไปเลยเยอะเลยฮะ ก็มีทุนมา 4,000 นะครับ มือ 4,000 ก็ทุน 4,000 ใช่ป่ะกำไรก็5 6 7กำไร 3,522 บาทนะครับน้องๆเป็นไงครับใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีได้กำไร 3,500 แล้วอะเป็นไง ตามมาครับมันแตกดีจริงครับ ก็ลิงก์สมัครก็อยู่ด้านล่างนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ในช่องโกคูสายปั่นของเราด้วยครับไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 4:30 ครับกราบสวัสดีครับ